สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ EVweek ประจำสัปดาห์นะครับวันนี้ผมพามาแวะที่จีนนะครับนอกจาก Tesla เนี่ยถ้าใครได้ยินว่า Tesla เนี่ยเขาชวนไปลงทุนที่จีนเนาะเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่อให้เกิดแบรนด์ของประเทศจีนที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแล้วมันก็เกิดแบรนด์สตาร์ทอัพเกิดขึ้นมามากมายหลายร้อยแบรนด์นะครับแล้วก็มีแบรนด์ที่แบบโอ้โหต้องบอกว่าเป็นดาวประดับฟ้าชิงขึ้นมานะเข้าตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาได้อยู่3แบรนด์ซึ่งหนึ่งในนั้นเราจะมาพูดกันในวันนี้นะก็คือแบรนด์Xpeng หรือเสี่ยวเผิงนี่เองนะครับวันนี้ผมก็ขอมาคุยกับพี่ติ่งนะครับ TIY Try It Yourself นะครับเย้
สวัสดีครับเวลสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีนะครับพี่ติ่งนะครับเพราะว่าพี่ติ่งเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นคนไทยที่ไปอยู่ที่จีนเนาะแล้วก็ไปลองเจ้าตัว Xpeng นะหรือเสี่ยวเผิงมาทั้ง2ซีรีส์เรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้พี่ติ่งเล่าให้ฟังว่าถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าใครไม่รู้จักแบรนด์ Xpeng นะผมอยากให้รู้ว่าเจ้าของเนี่ยเขาชื่ออะไรนะพี่
เขาชื่อเหอเฉียวเผิงครับ
เจ้าของเองเนี่ยเขาทำบริษัททางด้าน IT เนาะแล้วก็ทำเป็นพวกเบราว์เซอร์ให้กับทางบริษัทใหญ่อย่างอาลีบาบานะฮะแล้วก็ขายบริษัทนี้นะฮะให้กับอาลีบาบาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเขาก็เอาเงินตรงนี้มาทำรถยนต์ไฟฟ้าเพราะเขาอยากจะสร้างนวัตกรรมระดับโลกนะโดยมีอีลอน มัสก์นะเป็นไอดอลนะครับแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะเพราะว่า Xpeng เนี่ยถือว่า เป็นแบรนด์ที่ไปทำตลาดในต่างประเทศแล้วเป็นแบรนด์จีนที่โตไป global แล้วเข้าตลาดหุ้นอเมริกานะครับก็ทำให้หลายคนมองว่าเฮ้ยเขาทำ IT มาก่อนฉะนั้นระบบเนี่ยน่าจะล้ำแล้วเขาถอดระบบ IT นะฮะมีคนก็ได้ยินว่าเขาไปซื้อตัวคนเก่งๆจาก Tesla มานะฮะแล้วก็ Apple มาด้วยทางด้าน IT เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยรถเขาเนี่ยจะเป็น Tesla ของเมืองจีนเลยนะครับอยากให้พี่พูดนิดนึงครับว่าถ้าวันนี้ถ้าเทียบในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าจีนเนี่ย Tesla คือ Apple นะครับแล้ว Xpeng เนี่ย นี่มันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่เกรดไหน
มุมมองของพี่พี่จะคิดว่าจะใกล้เคียงกับเสี่ยวมี่
ก็คือเป็นแบรนด์ที่อยู่ในจีนแต่ว่าถือว่า ค่อนข้างเติบโตนะครับถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่เขาจะเน้นตลาด
ราคา เริ่มต้นอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็น G3 นะครับจะอยู่ประมาณ6-7แสนบาท
ตอนนี้ Xpeng เนี่ยทำออกมาขายอยู่2รุ่นก็คือเป็น G3 ที่เป็น Compact SUV นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวรถเก๋งนะที่บอกหน้าตาคล้ายเจ้าตัวโมเดล3มากก็คือเจ้าตัว P7
ใช่อันนี้เป็นสปอร์ตเซดานใช่ครับ
ไอ้เจ้าตัวนี้ราคามันต่างกันเยอะไหมนะฮะเริ่มเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับพี่
เกือบเกือบล้านนะฮะถ้าเอาตัวแบบสเปคเริ่มต้นสุดเลยนะฮะคือออปชันก็จะมีหน่อยแล้วก็มันจะขึ้นดันสเปคขึ้นไปได้สูงจนถึง
ครับ
เกือบ2 ล้าน
ครับ ผมอยากรู้หน่อยว่าไอ้เจ้าตัวเสี่ยวเผิงเนี่ยหรือ Xpeng เนี่ยตั้งแต่ปีมันเริ่มทำตั้งแต่ปี 2016 ถูกป่ะพี่แต่เริ่มขายปี 2018
2014 เป็นปีที่เริ่มก่อตั้งบริษัท เริ่มขายจริงๆแหละ ส่งมอบตัวรถเลยจริงๆอ่ะ 2018
อ่าอ๋อก็คือทำตัว G3 ออกมาที่เป็น SUV แล้วก็ไอ้ตัว
ใช่ครับ
P7 นี่เมื่อไหร่นะครับ
P7 นี่เริ่มขายจริงๆ เมื่อประมาณ พฤษภาปีที่แล้ว
เนี่ยถ้าใครดูจากกราฟเนี่ยยอดขายเนี่ยปี 2018 นี่ขายไปกี่หมื่นคันนะพี่
ยังหลักพันยังไม่แตะหมื่นแต่ว่า
ครับ อ่า
มันปังสุดเนี่ยเมื่อปี 2019 ประมาณ 16,000
ปี 2020 ที่โดนโควิดไป
ร้อยกว่า ประมาณหมื่น
อ่า
ต้นๆนะ 13,000 ถ้าจำไม่ผิด
แล้วก็มาดูปีล่าสุด 2021 นี่แค่ 4 เดือนนะฮะ 18,487 คัน ซึ่งถือว่า
ใช่ครับ
โอ้เยอะเยอะกว่าปีที่แล้ว นี่คือขาย 4 เดือนเท่ากับปีที่แล้ว มากกว่าปีที่แล้วทั้งปีเลยนะ
ปีนี้ก็ต้องบอกว่าอัตราการเติบโตของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าของจีนน่ะค่อนข้างดีเลยเป็นเทรนด์ที่ดีทั้งแทบจะทุกบริษัท
ผมอยากรู้ว่าตอนเนี้ย ตัวรถเนี่ยพี่ไปลองทั้ง G3 และ P7 มา แบบว่าบอกจุดเด่นของแต่ละรุ่นก่อนว่าเอ้ยแต่ละรุ่นเนี่ยที่ไปลองมาประทับใจอะไรรู้สึกยังไงบ้างงั้นเดี๋ยวผมขอเริ่มจากเจ้าตัว G3 ก่อนดีกว่า
ทีนี้ตัว G3 เนี่ย ความที่เป็นรถรุ่นแรก มีความคาดหวังแบบเฉยๆ ไม่ได้เยอะมาก เพราะเราก็ขับ Tesla เรารู้ว่า Tesla ทำอะไรได้มาก แต่พอได้ไปลองแล้วเนี่ยครับ
อ่า
การที่มันเป็นรถรุ่นแรก แต่มันทำทุกอย่างได้ใกล้เคียงกันกับ Tesla ที่พี่ขับอยู่แล้ว
อืม
แล้วยังเด่นกว่าในบางจุดด้วย อย่างของพี่เองเวลาจอดรถเนี่ยเราต้องนั่งตรงจุดคนขับ แต่อย่างของ Xpeng เองไม่ว่าจะเป็น G3 หรือ P7 เนี่ย ถ้าเราเลือกแล้วจุดที่เราจะจอดนะครับ เราก็ลงจากรถได้เลย นะครับปิดประตูแล้วกดื
อ ม
ปุ่มให้มัน start command เนี่ยมันก็จะจอดอัตโนมัติเลยแล้วการวัดจากตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็การ calibrate ตำแหน่งมันเนี่ย พี่ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับ
คือแสดงว่ามันมีระบบในการคำนวณระยะ
คือ ใช่ใช่ครับ precision ของมันจะดีมากจุดชาร์จเนี่ยจะแบ่งเป็นสองช่องชาร์จ
มันมี
AC DC มี2ช่องแยกกัน
อ๋อแยกช่องไปเลย
แล้วก็ไอตัวจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือ
อ๋อ
ถ้าดูดีไซน์ด้านในของมันอะ
ครับ
คนที่แบบเป็นติ่ง Tesla เขาก็จะแบบว่าเนี่ยอันเนี้ยพี่ทำให้เห็นนะว่าถ้ามาเทียบกับ Model X แล้วเนี่ย
มันคล้ายๆนะพี่ดีไซน์มันแบบว่าเนี่ยดูหน้าจอเนี่ยคือหน้าจอคอนโซลเนี่ยแม่งคือ
โอ้โหมัน
Tesla ชัดๆเนี่ยดู Inspiration หรือก็พูดง่ายๆก็
Tesla เป็น inspiration กับแบรนด์เขาใช่ใช่ตัว
อ่า
G3 ครับถ้าเกิดชาร์จเต็มเนี่ยรุ่นท็อปเขาเลยจะวิ่งได้ 520 กิโลเมตร ตัวท็อปสุดเนี่ยจะมีกล้องที่ส่องเหมือนจะเป็น Sentry ครับเหมือนจะเป็น Surveillance นะแล้วมันหมุนได้ 360 องศา เราเลือกดูได้
อา ไอ้ฟังก์ชันนี้พอๆกับไอ้ระบบของ Tesla Autopilot นี่เผลอๆเนี่ยเขาเรียก X-Pilot เนาะไอ้ตัวนี้มันประมาณ level
ใช่ครับ
Autopilot level ไหนครับ
2.5 อันนี้ Xpilot 2.5 จะเทียบเท่ากับ Autopilot Level 2 แล้วกันครับ เพราะมันยังไม่สามารถที่จะออกจากทางด่วนเองได้หรือทำอะไรได้มากมากเกินไปกว่านั้น
อา ครับ
เราจะต้องยังมีการควบคุมจากคนขับอยู่
อืม ก็ถือว่าเป็น Tesla Model X เวอร์ชันจีน ก็ว่าได้
โมเดล Y ดีกว่าเอาโมเดล Y
Model Y อา
Y แล้วย่อลงมาหน่อย
งั้นเอาอีกตัวนะฮะเจ้าตัว P7 ทีเด็ดมันอยู่ตรงไหน นะครับ
ที่เด็ดอยู่ที่
อา
NGP ครับ
อา
ซึ่งจะเป็นการใช้ Xpeng Pilot เวอร์ชัน3 up 3 บวกอ่ะก็คือมันสามารถที่จะแซงเองได้นะ ขึ้นทางด่วนปุ๊บมันสามารถแซงเองได้ หาเลนที่แบบรถว่างวิ่งซอกแซกไปได้อะไรเงี้ยนะฮะ
อาครับ
ก็คือใช้ได้เกือบเทียบเท่ากับ Autopilot ระดับ 4 แล้วกัน ถ้าเทียบเป็นแบบเลเวลมาตรฐานนะก็คือ
อืม
3 บวกละ สเปคนี้ถือว่าดีเลย อัตราเร่งอะไรพวกเนี้ยคือไปเทียบกันกับโมเดล 3 ได้สบายๆในบาง
อืม
เรื่องจะเด่นกว่าด้วยนะเช่นพวกขนาดภายในตัวรถ
โอ้โฮนี่มีกล้อง 2อันโอ้โฮ
ใช่ ใช่ครับ เป็นมองมุมด้านข้างหน้า แล้วก็ด้านข้างด้านหลัง ultrasonic sensor รอบคันนะฮะ
โอ ้ ครับ
เรดาร์ แล้วก็พื้นที่เก็บของถือว่าใหญ่มาก
สวยอะ
ใช่ เนี่ยแล้ว panoramic glass ก็จะเป็นแบบเหมือนกับ Model S ของพี่เลย คือมันจะแบ่งเป็นสองตอนนะ ตอนหน้าแล้วก็มี
อา
beam คั่นตรงกลาง แล้วก็มีตอนทางด้านหลัง แล้วก็หนังแล้วก็ งานการผลิตอะถือว่าหรูหรามากเลย พอเขารู้ว่า G3 อะมีคำครหาว่ามึงก๊อปเทสลามากไป
อา
พอมา P ปุ๊บ
ก็เลย ทำจอเป็น2อัน
เขาก็มีต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วไง
อาแบบอย่างงี้นะ2 จอ
จอก็จะเป็น จอเป็นจอแบบแนวนอนใช่ครับ
ครับ แล้วนี้ระยะทางต่อ1การชาร์จได้เท่าไรครับพี่
ถ้าเป็นตัว long range super long range จะอยู่ที่700 703 กิโลเมตร NEDC
โอ้ ไม่เหรอ
ข้อดีของเสี่ยวเผิงนะครับ คือเขาจะแบ่งรุ่นแบบย่อยมาก ๆ เลย หลายหลายรุ่น
ครับ
แล้วตอบโจทย์คนที่กำลังมองหาสิ่งที่เขามองหาอยู่ สมมติเขามองหาเรื่องระยะทาง เขาจะไปมองเลยว่าเอาตัว 703 กิโล นะครับ ถ้าเขามองว่าอยากได้ทั้งระยะทาง
โอ้โฮ
และอยากได้ทั้ง performance ด้วย เขาจะไปมองตัวที่มันเป็น 600 กิโล
อา
มันก็ยังได้เยอะขึ้นมากกว่า 500 โลนะ แล้วได้ performance ด้วย หรือเน้นถูกเลย เน้นถูกก็อาจจะแค่แบบ500 480 แล้วทีนี้พอมีคำครหาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของ Autopilot ใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่า
ครับ
เฮ้ยเสี่ยวเผิง copy ไปเอา source code นู่นนี่นั่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆใช่
เขาประกาศตัว P5 เป็นรุ่นใหม่เขา P5 กำลังจะวางขาย
อา ครับ
Xpeng P5 เป็นเซดานรุ่นที่ 2 ของเขานะครับถัดมาจาก
ครับ
P7
อา
ตัวนี้จะมี LiDAR ละเป็น mass production car ซึ่งมี LiDAR ติดอยู่ในรถ
อา
พอการที่มีเรดาร์แล้วเนี่ย เขาน่าที่จะลบข้อครหาทั้งหมดแล้วว่าเขาไม่ได้ไปตาม Tesla
อ๋ออันนั้นคือตัว P5 เนาะพี่เนาะ
P5 ครับ P5 ที่น่าจะเริ่มมอบรถปีหน้า
แต่ตัวนี้ยังเหมือนของ Tesla อยู่พูดง่ายๆตัว P7
ตอนปัจจุบันเนี่ย P7 เนี่ยก็ยังใช้เรดาร์แล้วก็ visual ใกล้เคียงกัน
อา
G3 เหมือนกัน G3 ก็ยังใช้เรดาร์แล้วก็ visual
แล้ว P7 เนี่ย
ตัวแล้วเดี๋ยวจะไปครับ
ความล้ำเรื่องเทคโนโลยีมันต่างกับ G3 เยอะไหมพี่ในมุมมองของพี่อะ
ก็คือทุกอย่างที่ G3 ทำได้นะครับ P7 ทำได้หมด แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไปอีก
อา
ในส่วนที่เป็น NGP ที่พี่บอกเป็น Advanced เป็น
คือ
Navigated Guide Pilot ก็คือเป็น Xpeng Pilot 3 เป็นเวอร์ชันใหม่เขา
อ๋อ ผมอยากให้พี่ติ่งสรุปนิดหนึ่งว่าสำหรับเจ้าตัว P7 เนี่ยอะไรคือความประทับใจของพี่ครับ ว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเป็นในมุมของคนไทยแล้วอะไรคือความน่าสนใจ
ความหรูหราแล้วก็งานการประกอบครับ สำหรับคนที่ชอบเป้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดได้เข้าไปนั่งปุ๊บเขาจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันใช่ แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยช่วงล่างถือว่าแบบ ถือว่าดีมากๆเลยคือ
ครับ
จะว่าไปมันดีกว่า Tesla ที่พี่ขับขนาด Tesla ที่พี่ขับมันเป็น Air Suspension นะ
Model S อา
Model S แต่เรายังรู้สึกว่า P7 มันทำออกมาได้ดีกว่าแต่อย่างว่ารถรุ่นเรามันก็เก่าแล้วแหละมันอาจจะมีอายุของมันนะว่า
ครับ
ณเวลา 4 ปีที่แล้ว suspension เทคโนโลยีอาจจะยังไม่เทียบเท่าตอนนี้
แสดงว่าราคาถ้าเทียบกับ Tesla Model Y เนี่ยราคาพอกันไหมพี่ P7 กับ
ถ้าเทียบกับโมเดลไม่ถ้าราคาเราต้องไปเทียบกันกับ
Model 3
โมเดล 3แต่ไซส์มันจะใหญ่กว่า 3 นิดหนึ่ง
อา
ไซส์คือพวกมิติพวกอะไรพวกนี้มันจะกินขาดโมเดล 3แล้วราคาสู้กันในสเกลของโมเดล
ครับ
3
ก็แล้วสรุปโดยรวมของแบรนด์ Xpeng นะครับหรือเสี่ยวเผิง Xpeng เนี่ยพี่ ติ่งคิดว่ายังไงครับไปลองแบรนด์นี้มา
พี่ว่ามันจะเป็นแบรนด์ที่กลุ่ม วัยรุ่นหรือว่ากลุ่มทำงานเนี่ยที่เพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยราคาเข้าถึงได้นะครับ
ครับ อา ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ่งนะฮะต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจ Xpeng หรือเสี่ยวเผิงนะฮะบอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจแล้วก็เน้นตลาด Mass ในจีนได้นะครับก็เดี๋ยวฝากไว้ติดตามตอนหน้านะฮะผมจะเอาแบรนด์จีนที่น่าสนใจมาคุยกันอีกเนาะใน EVweek
ครับผม
China นะครับนี้ก็ขอบคุณพี่ติ่งนะครับแล้วก็ไปติดตามดูคลิปรายละเอียดในช่องพี่ติ่งได้ที่ไหนนะครับพี่
ครับ ครับผม อยู่ที่ช่อง TIY by ติ่งได้เลยครับ
ได้เลยครับงั้นก็ฝากติดตามด้วยครับงั้นเดี๋ยวเจอกันใน EVweek อาทิตย์หน้าเลยครับสวัสดีนะครับ